ค่ะอันนี้ก็จะเป็นของที่ไม่ได้ซื้อเองนะจ๊ะ ก็เป็นลิปสติกนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ Chic Room นะคะ เป็น เออเขาเรียกว่าเว็บเว็บหนึ่งนะคะ เป็นเว็บ ดับเบิลยู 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 Cute Castle นะคะ เขาส่งมาให้แก้วนะ แบบก็แบบว่าเชิญชวนให้เราแบบร่วมกิจกรรมแต่งหน้านะคะ เขาก็จะส่งมาของมาให้เล่นทุกเดือนนะคะ เดือนนี้เขาก็ส่งเป็นลิปสติกมา เป็นสีอันนี้คือแต่งเป็น how to เป็นภาพนิ่งนะ สาวๆใน YouTube ก็อาจจะยังไม่เห็นเนาะ ก็เข้าไปดูได้ที่ Blog เนาะ หมวดแต่งหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีแบบสีสีแดงเลยนะจ๊ะ สีแดงแบบนี้เลย แล้วก็จะมีแบบเขาเรียกวิ้งวิ้งมีสีทองทองเล็กน้อยนะ ก็สีสวยเลย เดี๋ยวจะปาดให้ดู นี่ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็คือได้มาฟรีอันนี้ ก็ขอบคุณมากทางเว็บส่งมาให้เนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกันแดดนะคะ อันนี้แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Busoh Skincare นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของเพื่อนแก้วเองนะคะ ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอาง มี มีตอนนี้ก็จะมีกันแดด มีครีมทาผิว สบู่ แล้วก็ครีมขัดตัว เออ ที่ขัดตัวชอบมากแต่เคยเห่อไปแล้วนะคะ รู้สึกนะ แต่สองตัวนี้ยังไม่เคยเห่อนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกันแดดแบบกระปุกเล็กๆ เนื้อซิลิโคน อันนี้กำลัง test อยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวเร็วๆนี้ เพราะว่าใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็เอามาเห่อให้ดูกันก่อน เพราะว่าค่ะ เดี๋ยวจะบอกกันว่า เอ้ย ได้ใช้หรือเปล่าเนาะ จะมารีวิว แต่จริงๆแล้วใช้นานแล้ว แล้วส่วนอันนี้เป็นครีมทาผิว กลิ่นจะหอมมาก เป็นแบบว่ากลิ่นผลไม้อะไรเงี้ย สีม่วง สีม่วงแบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละ ก็เอามาเห่อกันให้ดูกันนะคะ แล้วก็อันนี้ น่ารักมากนะคะ ก็จริงๆแล้วทาง Boots Thailand นะคะ เขาส่งมาให้แก้ว เป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆหรืออะไร เพราะว่าส่งมาในช่วงปีใหม่นะ เป็นสบู่ของ Boots เองนะคะ ก็ค่ะ ก็จะมีกลิ่นนะคะ กลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นกุหลาบนะคะ แล้วก็กลิ่นแมกโนเลีย อันนี้คือกลิ่นสีขาวนะคะ แก้วไม่แน่ใจว่ามันจะคืออะไร ดอกอะไร ดอกอะไรสักดอกหนึ่งนะจ๊ะ ก็เออเนี่ยส่งมาให้แล้วทีเนี้ยมันมีหกก้อนใช่ไหม ก็กิจกรรมก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะให้สาวๆไปลองกันสามก้อน แล้วแก้วก็ลองเองสามก้อนเนาะ ก็แบ่งกันไป เพราะว่าไม่มีโอกาสจะได้ซื้อของแบบอะไรให้ขนาดแบบเยอะๆขนาดนั้นนะคะ ก็แบบแบ่งๆกันไปใช้นะจ๊ะ ค่ะก็ต่อมาดีกว่านะ ก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นความน่ารักอย่างหนึ่งของ การทำตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีน้องใน Fanpage นะ อันนี้ชื่อว่าน้องเฟย์เนาะ ก็ถ้าติดตามกันมาก็จะรู้ว่ามีสาวๆใน Fanpage เนาะส่งของมาให้แก้วแบบเยอะมากหลายคนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ล่าสุดก็จะเป็นนี่นะคะของน้องเฟย์นะ ก็เป็นน้อง ที่อายุสิบขวบเองน้องเขาน่ารักมากเลยนะคะ ก็เลยแบบพี่แก้วหนูอยากส่งของให้พี่แก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบจริงๆแล้วแก้วอ่ะบอกน้องว่าเออไม่เป็นไรนะ คือน้องยังเด็กจะมาส่งของอะไรให้พี่อะไรอย่างนี้ แต่น้องเขาบอกไม่เป็นไรค่ะหนูอยากส่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอที่อยู่กันไปนะคะ เออแก้วก็เกรงใจจริงๆแล้วเกรงใจแต่ว่า อืม ก็ให้น้องเขาไปน้องเขาก็เขียนจดหมายมาให้ว่าเออเนี่ยอะไรพี่แก้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าติดตาม Blog vlog ของแก้วนะ ก็จะรู้ว่าตอนนั้นก็เออเปิดให้ดูใน vlog ไปนะคะ อันนี้เขาก็จะส่งแบบ เป็น เขาก็จะส่งเป็นอายแชโดว์แบบนี้นะคะ นี่จะมีทั้งหมดแปดสียี่ห้ออะไรสักอย่าง น่าจะเป็นของน้องเขาแล้วเขาไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย นะ สีก็สวยดี ก็ยังไม่ได้ลองลองอะไรมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของมิทีน แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น ตลับสีแบบนี้ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น สีแบบวิ้งวิ้งระยิบระยับแบบนี้เลย ตามตามในกล้องที่เห็นเลย ค่ะ ก็ตอนกลางคืนโฟกัสดีนะคะกล้อง แล้วก็จะมีเป็นในกล่องแบบนี้ เอ้ยไม่ใช่ในถุงแบบนี้ เขาก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆ มีกิ๊บติดผมอะไรอย่างเงี้ย เช่น อันนี้จะเป็น ที่ดัดขนตานะ เออ แล้วก็มีลิปกลอสแบบนี้นะคะ แล้วก็มี อ่ะ อันนี้ก็อายแชโดว์ของมิทีนอีก ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลย นี่ สีสวยนะ แต่บอกตรงว่าแก้วช่วงนี้แบบแต่งหน้าแบบเดิม อันนี้จะเป็นบัตรออน กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักมาก อ่ะ ก็เดี๋ยวจะ เขาเรียกว่า เปิดให้ดูหน่อย สีก็จะเป็นตามที่เห็นเลยนะจ๊ะ แล้วก็ มีนี่อีก อายไลเนอร์สีฟ้า นะคะ ของมิทีน แล้วก็ แล้วก็มีนี่ กิฟต์สีส้มแบบนี้นะคะ ก็อ่ะติดโชว์เลย เรียบร้อยไหมคะ <laughs> ติดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็จะมีเป็นแปรง แปรงแบบนี้ มาให้นะคะ แล้วก็เป็นอายไลเนอร์ของมิทีน รุ่นไหนแกไม่แน่ใจค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะ ก็มีมาให้เช่นกันนะค่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับของน้องเฟย์นะคะค่ะก็หมดไปแล้วเนาะสำหรับคลิปเฮอวันนี้นะคะก็อาจจะเยอะสักนิดนึงนะคะแล้วก็คลิปก็ยาวนะคะแต่หวังว่าสาวๆคงจะชอบกันนะคะนานๆจะมาเปิดคลิปรวมๆกันมาแบบนี้นะคะก็มีอะไรก็เข้าไปพูดคุยกับแก้วได้ที่ Facebook Fanpage เนาะแล้วก็ลิงก์ก็อยู่ใต้ใต้คลิปนี้นะคะวันนี้ลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Oh my love, oh my love, oh my love, 내게 I just wanna be the one for you. Oh my love.